สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาวาดรูปเลขาคณิตโดยใช้ Python Turtle กันนะคะ ซึ่งเป็นการวาดรูปโดย นักเรียนจะสังเกตว่าจากคลิปที่แล้วนะคะ เราจะวาดรูปเลขาคณิตเพียงหนึ่งรูปใช่ไหมคะ แต่คลิปนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาวาดรูปเลขาคณิตจำนวนหลายรูปกันค่ะ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดโปรแกรม Python ออนไลน์ได้เลยนะคะเราจะเรียนผ่านเว็บไซต์ replit นะคะ .com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม Python นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการทบทวนความรู้ก่อนเรียนก่อนนะคะว่าคำสั่ง turtle นะคะคืออะไรคำสั่ง turtle ก็คือใช้ในการลากเส้นหรือการวาดภาพนั่นเองค่ะนักเรียน คลิปที่แล้วนะคะ ครูก็ได้พานักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมใช่ไหมคะ โดยใช้การเขียนโปรแกรมแบบลำดับนะคะ แล้วเราก็ได้อะไรออกมาคะ ภาพสี่เหลี่ยมออกมา หรือว่าภาพที่เราต้องการออกมานั่นเองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะพานักเรียนนะคะนำตัวแปรหรือว่า variable นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งตัวแปรนี้นะคะก็คือเป็นการกำหนดชนิดข้อมูลของตัวแปร เพื่อนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะ เราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมนะคะ โดยการวาดรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้ตัวแปรกันค่ะ บรรทัดที่ 1 นะคะ เราก็จะ import turtle เข้ามานะคะ บรรทัดที่ 2 นะคะ เราก็จะให้ค่า t นะคะ เท่ากับ turtle บรรทัดที่ 3 นะคะ เราก็จะนำเต่า turtle เข้ามาวาดรูปด้วยนะคะ บรรทัดที่ 4 นะคะ เราก็จะให้ t.forward นะคะ เท่ากับ 100 นั่นก็คือการสั่งให้เต่านะคะ เดินไปข้างหน้า 109 นั่นเองค่ะ และเราก็ให้ t.left นะคะ เท่ากับ 90 ก็คือให้เต่าเลี้ยวไป 90 องศานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบได้รูปสี่เหลี่ยม 4 ครั้งใช่ไหมคะ โอเค เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ ถ้าเกิดว่าหากเราต้องการจะลดขั้นตอนที่ยุ่งยากเหล่านี้ลงไป เราจะต้องทำอย่างไรคะ เราก็จะต้องเอาคำสั่งวนซ้ำเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ โดยนะคะเราจะใช้คำสั่ง for ตัวแปร in list เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งเป็นการสั่งให้โปรแกรมทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆ ตามลำดับใน list เช่น for I in range วงเล็บ 5 นั่นเองค่ะนักเรียน อ้ออย่าลืมนะคะว่า การที่เราใช้คำสั่งวนซ้ำ for ตัวแปร in list นั้นเราจะต้องใส่เครื่องหมายโคลอนตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายโคลอนนะคะ โปรแกรมจะไม่ทำงานนะคะนักเรียน ค่ะ เรามาเริ่มวาดรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้คำสั่งวนซ้ำกันค่ะ ค่ะ บรรทัดที่ 1 ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ทำการ import turtle เข้ามานะคะ บรรทัดที่ 2 นะคะ ก็คือให้ t เท่ากับ turtle นะคะ บรรทัดที่ 3 นะคะ ก็คือให้ t shape turtle ก็คือนำรูปเต่าเข้ามาวาดด้วยนะคะ บรรทัดที่ 4 เราก็จะเริ่มใช้คำสั่งวนซ้ำแล้วนะคะ นั่นก็คือ for I in range วงเล็บตามด้วยจำนวนเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เราจะวาดรูปสี่เหลี่ยม เราก็เลยต้องใส่เลข 4 ค่ะนักเรียน หลังจากนั้นบรรทัดที่ 5 นะคะ นักเรียนก็ทำการย่อหน้านะคะ เคาะ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ใส่ t forward ลงไปนะคะ 100 ก็คือให้เต่าก้าวไป 109 นะคะ และบรรทัดที่ 6 อย่าลืมย่อหน้าด้วยนะคะ ให้ตรงกับบรรทัดที่ 5 นะคะ ก็เท่ากับ t left นะคะ ก็คือ 90 นั่นก็คือให้ t หันซ้ายนะคะ ให้เต่าหันซ้าย 90 องศานะคะ แล้วก็ตามด้วย turtle done นะคะ ก็คือเป็นคำสั่งนะคะที่ให้ภาพสี่เหลี่ยมนี้ยังคงไว้หน้าจอไว้นะคะ ค่ะ เราจะสังเกตว่าคำสั่งวนซ้ำ for I in range 4 เนี่ยก็คือจะสั่งให้เดินไปข้างหน้า 109 แล้วก็เลี้ยวซ้าย 90 องศาจำนวน 4 รอบนั่นเองค่ะนักเรียน เห็นไหมคะว่าจากที่เราเขียน โปรแกรมให้เต่านะคะวาดรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ยาวมากเลยจากขั้นตอนเมื่อกี้ พอเราใช้คำสั่งวนซ้ำเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะทำให้ขั้นตอนสั้นนิดเดียวเองใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะเรามาดูนะคะว่าครูก็มีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนทำนะคะว่าหากนักเรียนต้องการวาดภาพหกเหลี่ยม นักเรียนจะทำอย่างไรคะ นักเรียนนะคะ สามารถกดปุ่มหยุดเล่นวิดีโอไว้ก่อนได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนลองเขียนโปรแกรมวาดภาพหกเหลี่ยมเสร็จนะคะ นักเรียนค่อยกดปุ่มเล่นวิดีโอต่อนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนวาดภาพหกเหลี่ยมได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะคะว่าโปรแกรมที่นักเรียนเขียนกับโปรแกรมของครูนั้นจะตรงกันหรือเปล่า ค่ะ นี่ก็คือนะคะโปรแกรมที่คุณครูเขียนวาดรูปหกเหลี่ยมออกมานะคะ โดยใช้คำสั่งวนซ้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูนะคะว่าคำสั่ง วาดรูปหกเหลี่ยมโดยใช้คำสั่งวนซ้ำนะคะ แตกต่างจากรูปสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ยังไงกันนะคะ ค่ะ ตัวแรกเลยก็คือตรง for I in range ใช่ไหมคะ จากเลข 4 ก็เป็นเลข 6 นั่นก็หมายถึงว่าเราก็ใส่จำนวนเหลี่ยมเข้าไปเท่ากับ 6 ใช่ไหมคะนักเรียน แล้ว ก็จาก t left 90 องศาใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น t left 60 ใช่ไหมคะ ก็คือมุมที่ใช้เลี้ยวเท่ากับ 360 หารด้วยจำนวนเหลี่ยม ก็คือ 360 หาร 6 ได้เท่ากับ 60 นั่นเองค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ค่ะครูก็มีคำถามชวนคิดนะคะ ถ้าหากนักเรียนต้องการวาดรูปสี่เหลี่ยมซ้ำกันหลายๆรูปล่ะ นักเรียนจะต้องทำอย่างไรคะ จากโค้ดเมื่อกี้เราวาดรูปสี่เหลี่ยมแค่รูปเดียวใช่ไหมคะ พอมาตัวนี้นะคะ เราก็จะสั่งให้เต่า turtle นั้นนะคะ วาดรูปสี่เหลี่ยมหลายรูปกันค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ การวาดรูปนะคะ เราก็จะใช้คำสั่งบรรทัดที่ 1 ถึงบรรทัดที่ 3 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มบรรทัดที่ 4 นะคะ ก็คือให้ n นี่นะคะ เท่ากับ 4 นะคะ 4 ก็หมายถึงจำนวนเหลี่ยมนะคะ แล้วบรรทัดที่ 5 นะคะ ก็คือให้ s เท่ากับ 50 นั่นก็คือจำนวนก้าวไปข้างหน้า 50 นะคะ บรรทัดที่ 6 ก็คือ a เท่ากับ 360 องศาหาร n นะคะ ก็คือมุมในการเลี้ยวเท่ากับ 90 นั่นเองค่ะ บรรทัดที่ 7 นะคะ for I in range n ตัวนี้นะคะเราจะให้วาดรูปสี่เหลี่ยมซ้ำกัน 4 รูปนะคะ n ตัวนี้ก็คือมาจากตัวที่เราประกาศค่าไว้ตั้งแต่บรรทัดที่ 4 แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นบรรทัดที่ 8 นะคะ เราก็ย่อหน้าหรือว่าเคาะ 1 เคาะนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ for I in range จำนวน n เข้าไปอีกนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าให้ก้าวไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวจำนวนทั้งหมด 4 รอบนะคะ แล้วเราก็เคาะนะคะบรรทัดที่ 9 เคาะอีกนะคะว่าให้ t.forward เนี่ยก้าวไปข้างหน้าเท่าไหร่ แล้วก็วงเล็บ s เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ s มันเท่ากับเท่าไหร่ก็คือก้าวไปเท่านั้น ในที่นี้เรากำหนด s เท่ากับ 50 ใช่ไหมคะ เราก็เลยก้าวไปข้างหน้า 50 หน่วยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กำหนดค่า t.left นะคะ เท่ากับ a ในที่นี้ a เท่ากับเท่าไหร่คะ a เท่ากับ 360 หาร n หรือว่า 90 องศานั่นเองใช่ไหมคะ เราก็เลยให้เลี้ยวซ้าย 90 องศาค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ t.left a เหมือนกันนะคะ ก็คือให้รูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยที่เราทำการวาดเนี่ยเลี้ยวซ้าย 90 องศาค่ะนักเรียน เห็นไหมคะ จากโค้ดเมื่อกี้ที่เราเขียนลงไปนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปตามด้านขวามือก็คือรูปนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้ครูก็มีคำถามชวนคิดอีกนะคะว่าจากการเขียนโค้ดวาดรูปโดยใช้คำสั่งวนซ้ำนะคะหากนักเรียนต้องการวาดรูปสี่เหลี่ยมจำนวน10รูปนักเรียนจะต้องเปลี่ยนค่าบรรทัดไหนบ้างคะเพราะอะไร จากรูปนี้นะคะรูปสี่เหลี่ยม4รูปนะคะคุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะเขียน โปรแกรมนะคะวาดรูปสี่เหลี่ยมจำนวน10รูปนักเรียนจะต้องเปลี่ยนแปลงค่าบรรทัดไหนบ้างให้นักเรียนกดปุ่มหยุดเล่นวิดีโอไว้ก่อนนะคะเมื่อนักเรียนคิดคำตอบได้แล้วให้กดปุ่มเล่นวิดีโอต่อค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะนักเรียนคงเขียนโปรแกรมได้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโปรแกรมที่นักเรียนเขียนนั้นกับโปรแกรมของครูนั้นจะตรงกันหรือเปล่า ค่ะนี่ไงคะก็คือโปรแกรมที่คุณครูเขียนขึ้นดูนะคะบรรทัดที่1กับบรรทัดที่3เหมือนกันนะคะบรรทัดที่4 n เท่ากับ4ก็คือ ตัวแปร n น่ะเท่ากับจำนวนเหลี่ยมใช่ไหมคะบรรทัดที่5 s เท่ากับ50นะคะบรรทัดที่6 a เท่ากับ360หาร n นะคะ เราก็มาดูบรรทัดที่7 for I in range นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงไหมคะว่าจากตอนแรกที่นักเรียนวาดรูปสี่เหลี่ยม4รูปนักเรียนเอา range ในวงเล็บข้างๆตรงนี้นะคะเป็นเท่าไหร่คะเป็น n ใช่ไหมคะจาก n เราก็ตัวนี้ก็คือจำนวนรอบเราต้องการวาดรูปสี่เหลี่ยม10รูปเราก็เลยต้องใส่เลขอะไรลงไปคะเลข4ใช่ไหมคะโอเคเยี่ยมมากค่ะ แล้วข้างในก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะแต่ตัวที่เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ให้แต่ละรูปห่างกันก็คือ t.left ตัวนี้นะคะครูนะคะ ตั้งค่าไว้ว่า a ลบ s นะคะซึ่ง a ก็เท่ากับอะไรคะ360องศาหาร n ก็คือเท่าไหร่คะ90นั่นเองใช่ไหมคะ90ลบ s s เท่ากับ50ใช่ไหมคะก็จะได้เท่ากับ40นั่นเองค่ะนักเรียนคือตรงนี้นะคะแล้วแต่นักเรียนจะกำหนดค่านะคะไม่เป็นไรนักเรียนอาจจะกำหนด ให้องศาในการเลี้ยวนะคะอาจจะไม่ เป็นตัวแปรลบกันหรือนักเรียนอาจจะกำหนดตัวเลขลงไปเลยก็ได้ว่า20 30 100ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะตัวนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะนักเรียนสามารถใส่ค่าตัวเลขลงไปได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะแค่นี้เราก็ได้รูปสี่เหลี่ยม10รูปแล้วใช่ไหมคะง่ายนิดเดียวค่ะ ค่ะครูก็มีกิจกรรมท้าทายนะคะให้นักเรียนได้ลงมือทำนะคะหากนักเรียนทำ กิจกรรมนะคะให้นักเรียนกดปุ่มหยุดเล่นวิดีโอไว้ก่อนนะคะทำเสร็จแล้วค่อยกดปุ่มเล่นวิดีโอต่อนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ จากที่นักเรียนทำใบกิจกรรม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากิจกรรมที่นักเรียนทำนั้นจะตรงกับที่คุณครูทำหรือเปล่า ค่ะ จากสถานการณ์นะคะ ให้นักเรียนนะคะวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วเขียนโปรแกรมในการดำเนินการแก้ไขปัญหาใช่ไหมคะ สถานการณ์มีอยู่ว่านักเรียนสามารถวาดรูปทรงเลขาคณิตตามจินตนาการซ้ำกันจำนวนกี่รูปก็ได้ โดยกำหนดตัวแปรดังนี้ ก็คือ 1 A เท่ากับจำนวนเหลี่ยม 2 B เท่ากับจำนวนก้าวในการเดิน 3 C เท่ากับมุมในการเลี้ยว 4 นำเท่ากับตัวเลข ซึ่งเราจะมีการกำหนดตัวแปร 4 ตัวแปรใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ เราก็มาดูนะคะว่ารูปทรงเลขาคณิตนะคะที่นักเรียนต้องการวาดคืออะไร ของคุณครูนะคะ ครูต้องการวาดรูปแปดเหลี่ยมจำนวน 10 รูปนะคะ แล้วขั้นตอนที่1นะคะ เราก็มาทำการวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหานะคะ ซึ่งข้อ1นะคะ ข้อมูลเข้าก็คือ A B C และก็นำใช่ไหมคะ และข้อที่2นะคะ ก็คือข้อมูลออกก็คือ รูปแปดเหลี่ยมจำนวน 10 รูปนั่นเองค่ะ เราก็มาดูข้อที่3นะคะ วิธีการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ 1 ข้อมูลเข้านะคะ A ครูก็กำหนดให้ A นะคะ เท่ากับ 8 นะคะ B เท่ากับ 100 C เท่ากับ 360 หาร A ซึ่ง A ก็คือ 8 ใช่ไหมคะ พอ 360 หาร 8 ออกมาได้ก็คือ 45 ใช่ไหมคะ นำนั้นก็เท่ากับ 10 ข้อมูลออกก็คือรูปแปดเหลี่ยมจำนวน 10 รูป ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นถูกต้องค่ะ ค่ะ เรามาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้ข้อมูลเข้าก็คือ A เท่ากับ 10 B เท่ากับ 100 C เท่ากับ 360 องศาหาร A นั่นก็คือ 10 จะได้เท่ากับ 36 ใช่ไหมคะ นำเท่ากับ 15 และข้อมูลออกของเราก็คือรูป10เหลี่ยมจำนวน 15 รูป ซึ่งได้ผลลัพธ์ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ นั่นก็หมายถึงว่าตั้งแต่เราตรวจสอบข้อที่1นะคะ เราก็จะใช้ตัวนั้นนะคะในการนำมา สู่ขั้นตอนที่2 วางแผนในการแก้ปัญหาโดยการเขียนเป็นรหัสลำลองหรือผังงานใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะก็ให้นักเรียนเลือกได้เลยว่านักเรียนจะใช้รหัสลำลองหรือผังงานนะคะ แต่คุณครูนะคะก็จะเฉลยให้นักเรียนดูนะคะว่าถ้าเราจะใช้ รหัสลำลองเป็นแบบไหนแล้วก็ผังงานเป็นแบบไหนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะใช้เป็นรหัสลำลองนะคะ ก็คือขั้นตอนที่1เลยนะคะ เริ่มต้นทำงาน ขั้นตอนที่2คือรับค่า A ค่า b ค่า c แล้วก็ค่า num นะคะกำหนดให้ a เท่ากับ 8 b เท่ากับ 10 c เท่ากับ 360 หาร a และ num เท่ากับ 10 หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ก็ทำการวาดรูปแปดเหลี่ยม ขั้นตอนที่ 5 นะคะ วาดรูปแปดเหลี่ยมจำนวน 10 รูป ขั้นตอนที่ 6 แสดงรูปแปดเหลี่ยมจำนวน 10 รูป และขั้นตอนที่ 7 จบการทำงานค่ะรหัสลำลองของเราง่ายนิดเดียวนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะทำเป็นผังงานเราจะทำยังไงคะ ตัวนี้นะคะก็เหมือนกันนะคะ เราก็ใช้สัญลักษณ์เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ ก็คือเริ่มต้นนะคะ สัญลักษณ์เริ่มต้น แล้วก็รับค่า A รับค่า B รับค่า C แล้วก็รับค่า none ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำการกำหนดค่าแต่ละค่าว่าได้เท่าไหร่ แล้วเราก็ทำการวาดรูปแปดเหลี่ยมใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มีการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คือถ้าวาดรูปแปดเหลี่ยมครบจำนวน 10 รูป ถ้าเป็นจริงก็ให้แสดงเป็นรูปแปดเหลี่ยมจำนวน 10 รูป แต่ถ้าเป็นเท็จก็ให้ย้อนกลับมาใหม่นะคะ ก็คือกลับมารับค่าใหม่นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นจริงแล้วแสดงรูปแปดเหลี่ยมจำนวน 10 รูปแล้วก็จบการทำงาน เห็นไหมคะ ผังงานของเราก็ง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนค่ะ ทีนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนที่ 3 ทำการแก้ปัญหาใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลงมือแก้ปัญหาด้วยการเขียนโปรแกรมค่ะ เอาค่าต่างๆที่นักเรียนได้ออกแบบไว้ในผังงานใช่ไหมคะ หรือในรหัสลำลองของเราเอามาใส่ในโปรแกรมแล้วก็ทำการเขียนเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 3 เหมือนกันนะคะ ที่คุณครูเคยบอกไว้ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 4 n แล้วก็มาให้ค่าเท่ากับ n เท่ากับ 8 เลยนะคะ แล้วก็ s เท่ากับ 100 a เท่ากับ 360 หารด้วย n นะคะ แล้วก็ num เท่ากับ 10 หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำการให้คำสั่งวนซ้ำนะคะ ก็คือ for I in range num เห็นไหมคะ num เท่ากับเท่าไหร่คะ 10 ใช่ไหมคะ แล้วก็มา for I in range n n เท่ากับเท่าไหร่คะ 8 ใช่ไหมคะ เราก็มาทำการแทนค่าในโปรแกรมนี้ใช่ไหมคะ ที่เรากำหนดไว้นะคะ พอเราแทนค่าเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นขั้นตอนที่ 4 ก็คือตรวจสอบและแก้ปัญหา เมื่อเราทำการตรวจสอบแก้ปัญหานั้น ได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ 3 เป็นเรียบร้อย แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาคือรูปแปดเหลี่ยมจำนวน 10 รูปดังภาพนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองทำดูนะคะว่าของนักเรียนนะคะ ไม่ว่าวาดรูปอะไรก็ตามนะคะ หากเราใช้มาแทนตัวแปรตามคำสั่งที่เราตั้งขึ้นไว้นี้นะคะ มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ